โอ้ ตื่นได้แล้วจ้า ว้าว หนูยังไม่อยากตื่น หนูยังไม่อยากไปไหน หนูอยากอยู่ในกล่องนี้นานๆ หนูอยากอยู่กับแม่ แม่ก็สุดแสนจะขี้เกียจ ถึงเวลาควรจะพาลูกลุกออกไปเดินเล่นก็ไม่ทำ นอนขด ตั้งแต่คืนนี้เลย ยันเช้าเลย นี่จะเที่ยงแล้ว ลุกได้แล้วจ้า เอ้า นี่อย่ามาทำฉัน นี่ เอาละ หยอกกันแล้ว เอ้า แม่จ๋ามันทำหนู พี่ทำหนู อย่าแกล้งกันนะลูกนะ น้องก็ไม่ต้องทำให้พี่ พี่ก็อย่าทำน้องนะ ได้ยินไหม แม่เขาสอน ไม่ทำอะไรทั้งวันน่ะ มีแต่กินกับนอน กับดื้อ ดื้อทั้งวันเลยเรา เอ้า ทะเลาะกันทั้งวันเลย มีกันแค่สองตัว ทะเลาะกัน เห็นไหม วันนี้กล่องไม่ผุเลย ทุกวันนี้กล่องผุแล้ว วันนี้กล่องยังไม่ผุเลย วันนี้ไม่ดื้อใช่ไหมครับ วันนี้หนูไม่ดื้อ หนูไม่แทะกล่อง กล่องจนไม่มีแล้วจะให้หนูอยู่ เห็นไหม หนูดื้อจังเลย อย่าแทะกล่องนะ แม่ก็นอนนอน แม่ก็นอนนอน โอ้ย น่ารักจังเลยจ้า